นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านโนนธาตุนะคะ มาเบิงเบิงมีอย่างเนี่ยนะคะ ว้าว เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่เก็บของโบราณ ซึ่งของโบราณที่เราเห็นอยู่นี้คือนะคะ มีไฟหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราดูไฟสักหน่อยสิ โอ้ นะคะ โอเคนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า โอ้ เป็น เนี่ยค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเป็นบรรประสาทนะคะ นารายณ์บรรทมสินธุ์ แล้วก็การกวนสมุดหรือไม่อย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นการกวนสมุดนะคะ ความงดงามความสวยงามของบรรเนาะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะ ค่ะ และอันนี้น่าจะเป็นการที่ชาวบ้านขุดได้ของโบราณต่างๆนะคะ อาจจะเป็นฟอสซิลหรือจะเป็นโครงกระดูกนะคะ เป็นโครงกระดูกแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เพื่อให้ทำการได้ศึกษานั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นสิ่งที่ชุมชนนะคะโอนิทับหลังชิ้นที่3นะคะเป็นภาพลักษณ์เล่าเรื่องวิษณุอนันตสายินปัทมานาภะนารายณ์บรรทมศิลป์ถูกต้องแล้วค่ะ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยนะคะของชุมชนที่มีการนำมาบริจาคนะคะให้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งพิพิธภัณฑ์ของวัดโนนธาตุแห่งนี้นะคะ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม แล้วก็ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เป็นที่เก็บรวบรวมสิ่งที่ชุมชนได้เก็บนะคะ แล้วก็ได้เคยกินเคยใช้เนี่ยสมัยของอาจารย์เนี่ยนะคะ เนี่ยยังมีคราบที่ใช้แบบนี้อยู่เลยนะคะ ควายเนี่ยอันนี้ยังใช้อยู่เลย สมัยของอาจารย์ยังถูกใช้อยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็เคยใช้นะคะ สมัยของพ่อของอาจารย์ยังใช้แบบนี้อยู่นะ แล้วก็จะมีแจกันนะคะ ในยุคต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นไหนะคะ ไหที่มีการขุดได้แถวชุมชนบริเวณแถบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่นำเอามาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นวัตถุโบราณนะคะต่างๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นฟอสซิลนะคะ มันน่าจะเป็นชั้นของกระดูกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในการขุด อ๋อ เป็นกระดูกค่ะ ท่านผู้ชม นี่คือกระดูกนะ น่าจะเป็นกระดูกของมนุษย์ในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ ก็มีการขุดขึ้นมานะคะ ทับหลังชิ้นที่ 4 นะคะ เนี่ยนะคะ ลักษณะของทับหลังก็มีการเก็บเอาไว้นะคะ ที่นี่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไหนะคะ ไหโบราณที่แตกนะคะ ต่างๆก็จะมีการเก็บเอาไว้นะคะ ไว้ให้ผู้คนได้ศึกษาค้นคว้านะคะ ถือว่าเป็นปราสาทหนึ่งที่มีพิพิธภัณฑ์ในตัว แล้วก็มีการเก็บของมีค่านะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ เอาไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าจริงๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทับหลังชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 นะ ถูกนำมาเก็บไว้ที่นี่หมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทับหลังหนึ่งนะคะ เนี่ยไม่มีไฟค่ะท่านผู้ชม เสียดายมากเลยนะคะ ไม่มีไฟ อันนี้ก็จะเป็นอีกทับหลังหนึ่งนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยอยู่ในปราสาทนะ เพราะปราสาทมีสามหลังเนี่ย ทำไมถึงมีทับหลังถึงเยอะจังเลย อ๋อ ก็จะมีบันซุ้มโคปุระหนึ่งนะคะ แล้วก็ซุ้มข้างของนั่นจะมีซุ้มโคปุระสองนะคะ แล้วก็จะมีทางเข้านะคะ แล้วก็จะมีปราสาทสามหลังนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ และส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บอะไร นี่จะเป็นการเก็บของใช้นะคะ ของยุคโบรมโบราณนะคะ ของพ่อแม่เรานะคะ อันนี้ของถักทอไหมนะคะ ท่านผู้ชม ที่นี่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านโนนธาตุนะคะ อำเภอห้วยทับทันนะคะ จังหวัดศรีสะเกษเป็นพิพิธภัณฑ์วัดนะคะ Museum Temple This is a Museum Temple นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งเป็นที่ขุดได้โครงกระดูกกันนะคะ